คูนเลยดอกมันงามขนาดเลยหลาเด้พนะี่น้อยแต่ว่านา้ำมดเราไม่ได้มายามตะวันนี่นะนี่ยามตะวันนี่ชื่นไนะปน้่ไู้ภูว์เอ๋ไก่ตัวที่เ,เฮาคือเพิ่นเฮานังดักท่าตอนเช้านะเด็โอ้ไก่งามเลยโห่มันปอด มันใหญ่ขนาดนั้นแชมเปี้ยนเตมามาเห้อหมดมาแล้วถั่วหัวพืชดีเสือเอาพักบุญพักก็กินได้อยู่เนาะมาการทำทายสบายดีพี่น้องเอฟซีประสบควาสุขกันอีกในยามดึกๆพี่น้องเอ้ยหมูป้ามาปุ๊บก็เลยพากันลุกเมื่อกี้นี้นะหมูมา แถวที่เราพักนี่เลยนะพักันลงไปรัดแล้วมีท่านใช่ไหมมันลงไปมันขึ้นไปทางพุ้งขึ้นไปตั้งเหนื้อก็เลยพากันลุกกินกาแฟแล้วก็จังสิพากันไปเลาะขึ้นไปพภูแลขึ้นไปด่านสูงขึ้นไปภูขึ้นไปหาเลาะกาแฟก่อนเนี่ยเราก็ติดตามรับชมนกัเด้อพี่น้องกินะได้ไหมพูงใหญ่ฟันดีวะฟันมันยุ่งคบทั้งพื้นวะ เดี๋ยวพาไปบึงทีมงานแต่ว่าทีมงานเขาบอกไก่แกมานอนน้ำกันนี่นะเอาไก่ตัวมานึน้องชายเอกมาเดี๋ยวไปบึงหอนพับเดี๋ไก่ป่าขันเอกเอกเอก กันนอนนี่มีหลากหลายเสียงใกล้หันว่าเอาแกป่าหันปไปไปทางไหนโอยเดี๋ยวชิลงไปทางลม,ทมนทะ่แหละมันเลยไปไปคือ่ออ่ารอันนี้ไปป่าเริ่มขันเชี่ยวแล้วได้พี่น้องไหม จะได้เวลาเอาไปหากินละมันเดี๋ยวเอาใกล้ไปตอน้ำไป่น้อยเฮ้ยแกงอะไรด้หมูเหมนมามากินอืมเหมือนมา หนาาัดลุกกึทจะเดี๋ยวเาไปกับน้องชายเราเดี๋ยวสิขึ้นพุ่นละทางาน้องชายขึ้นไปทางพุ่นละทางด่านสูงเพิ่มพลังให้มันก่อนพี่น้องคือเข้ามันก่อน สามแจงนะอย่างมาหอนี <gets> <pilgrimage> ้เฮาก็แยกกันก uh ับน้องชายเฮาเพิ่นน้องชายเฝ้าไกตัวนั้นขันมาลงมาเื่อไกตัวนี้มันขันมาก็ไรบมันมืดเลยแเห็เป็นเงา เห็นพระตะกระถุ่มเนี่ยเขาก็ตระตชใจยิ่งเลยเพราะว่ามันมันเริ่มเห็นเะไรนั่นมันกระตาเลยบอดึกเลยมันมีเห็นเล่าปืนเลยเล่งก้าอ่ะแต่ใกล้มันบินลงเลยพรามันขันเี้เดี๋ยวใครจะอ้อมเอาไปต่อต่อล่องบนนี้มันเชี่ยวมันเลืมขันนี่ ไข่ตอกเฮายิ่มเมื่อกี้นี้แล้วเฮาจะเอาไข่ตอกๆ เต่าอบ,บอกเขานะมันเป็นไก่ไม้เลยไก่มันยังยานยานไก่โตเสียงนกเขาตู้ต<ร>ต<ร>บินีออมัมนดีกาเจอน้องชายอยู่นี่นะ เดี๋ยวเราจะเอาชิพากันเลาะไปต่อใกล้ยู่่งและฉันน่าจะเลาะมือนะพุ่นแหละเราจะขึ้นไปพุ่นแหละเพราะว่ามันได้ินเจียงขันอยู่โกโก เอาคือเพิ่นเฮานังดักทาตอนเช้านะดิโอ้ไก่งามเลยอหนมันปอดด้วยหนง่ากแนั้ได้ยินเชียงขันเฮายางมาตามทางแล้วการมาันคือดีคือต้องใชน่นางทาฮั่นเลยเฮามาเชื่อตัวนี้พอเห็นพอตะกระกทุ่มแล้วก็เลยยิ่งเลยมันเห็นเฮาด้ยมันโถงก็งามไก่ตัวนี้งามขนาดเลย

ิงไม่ทันนะมันสียากินเข้าเซอ่อใกล้บักนะกระไหลโต้นึ่นกะตาตั้งไก่ฟูตั้งไก่แมย์ลิบไปลิบมายฮียยิ่งน้ำแบบทันนะเดินกันยังกะตาดนะีแต่ว่าเลาะมือฝนจะตกด้วยนะ้องโอ้มือนะกับนดฝนตกอีกเดนมาเนี่ยนันขานฝนตก ใค่เด้พี่น้องเอามาหนิได้ล้างหน้าล้างตานะมีแห่งเลยเดยวนังทาน้องชายก็ั่หน่อยนะฝากกันลัดไม่ได้ยิงมันช้ำถือว่าไกหลายอยู่พี่น้องเลยหน้าตาก็ดช้ำโจนเลยพี่น้องเลยไม่ได้แถ่หนนด mở mở mưa con à phần thân nó không ạ ừ bát nhưng mà đi. nhìn nốt bát mình bỏ đây chắc tốt rồi là nông trai ยิ่งในเง,งินจริงยิ่ง,งอีบ้านนึงตอนเฮาลงมาจยกได้ไม่ได้เลยแถวบึงบามาเพิ่นมาเพื่อเฮาลงมาก่อนเพราะฝนตกแล้วก็ยัง,งามาเลยมะนี่นี่มีบ้างกลิ่นนะพี่น้องกัดไม่ไหม,หมกิน,มนเมื่อคืนนี่หลายอ่านจะคงกินรอดมันเนดมม่เลยกิ่นไม่ไหมเลยนี่กินเมื่อคืนนี่ ยออูไม่ได้มาบุกไม่ได้มาเยอะบุกนะไม่เล่นไม่เยอะเลยดอกไม้ป่างามเลยไมันจะคล้ายดอกคูณนนะแต่เป็นเนียนดอกคูณเลยดอกมันงามขนาดเลยอื่นดอกสางหนาวหอมนะกลิ่นกลิ่นจะอ้อมหอมไหมกลิ่น <c oughs> อมองกชื่อมองที่ไม่ไก,ก้าวอ่านเลยที่ปากสินน้ำหมดแล้วลอ,อันนั้นอะไรเหงาหมดถืออยู่แด้วประกังยังทันได้น้ำตัวนี้ยังดินเดียวๆอยู่ถือหลายอยู่ได้พี่น้อยแต่ว่านา้ำหมดเทาไ่าได้มายามตะวันนี่นะเนื่อยามตะวันนี่สื่อเป็นเนาำ กูมตปอกาโตยิ่ง่ยทั้งหมดเยได้เด้ตอนนี้เฮาวมาที่พักเลี่น้องเดยวอนไบัดโชงบัดชงรีบร้อยเออชงติเบุ้มบัดที่โชงโตงางามเลยใกล้กแต่โตหอนมันกงามเลยใหญ่คู่โตใกลไม่อกลโตมันขันไปนั่นนะบ ไก่ตัวมันกระตาไปนะบ่ไปหรือว่าตัวคันอันออกออกอยู่ในด่านพุ่นนะบ่เออแล้วมีไก่ไหมอไอยู่เดในทางมานี่นะมันคือไก่ไหมบ่นะอยู่ในนี้เดินทางขึ้นด่านยาวนี่หันกอกกลอกกลอกนงูงูมาฮอดผีกายเลยฝนตกเจ้าวัดเจ้าวัดไม่ซ้สริมรถสริมรถพี่น้องนี่ถูกฮักเลยสิ้อเมื่อบายนี่ ปีนเนี่ยนขอ้อีน้ไหมโอ้ะขอบานกรบมาน,นได้ไหมได้ชิ่อเราไปแช่ป่าได้ป่าอันเข้าว่า,าคนมันนะ่ะไปขี่กับพ่อมันบอกอืมเนี่ยมันและเขาได้ขี่ขอบานมันนั่งข <l acht> <l acht> ี่ข <l acht> <l acht> <l acht> โอ้บอมาป,ป <l acht> ุ๊บบน้ำกูบุกจริงจิงยี่ไีมาูกตู บ่ออะไรไล่คูบอ๋อเอากระซามคูบเอาบ่อละไรอยังตัวนึงเลยนี่เอามาเลงบ่เอามาเลงกระารบ่เอามาเลียงมันจงดานมันใช่ยิงแม่มันใช่พี่แจกบมันเอาฮอดลูกไก่เดีนี่บ่ออะไรมันมีคนยิงแม่มันเออมีคนยิงแม่มันจัดเจ้าะจานบ่จิตใจนี่คืึอยู่บาดเต็เลยเยอะทีเอาฮอดลูกจานเลยมากข้าวเลยข้าวนาทรงสารอลไรข้าวเสียเอาไปเลี้ยงแต่เกิดเราปล่อยมันนี่ไม่ได้ได้ เม่นบนอ้อปาเป็นควายนี่หัวเป็นไก่แม่เลยเห็นลูกมันเย็บๆนั่นน่ะบนยิ่งนะต่อให้ยืนอยู่ก็ยังบนยิ่งนะ่นี่งมันโหดแม่นหลอวะเอาให้แยกเหลูกมันนึ่งจิตใจในบาตรบนยิ่งในบาตรเลยได้แม่นบ่บ่บอลจะวะโอ่้โหหรือวะก็ม่ได้นะม่ได้เลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานให้กินนะผมชึ้งกำลังเราคนไก่ป้านะ บาขึ้นมาได้ได้พออาหารอยู่พอแต่บ้าจำสิกินป่าน่ะจำสิกินป่านอย่างอื่นจำไม่ได้พ่อไก่ดีพอได้จะเห็นพอได้จะเห็นแต่ก็ได้ยิงพอมแต่ได้ยิงหักกระได เข้านำกันพี่น้องไลยแบบนี้มาๆยาก่อนยาก่นะใบหอมภูมงเลิ่มีหอมและกี่รดเ็นรดเมือนี่ก็แล้วก็ดับกคูคือหอนยิ้อเออฮัละะเอาเอาหนะมันยังวื้นไปทางเรืก็ได้ มาซื้อบาดจะเพื่อดามันตัวนี้งม่อาไม่อมานี่ยเดี๋ยวมาพี่ามาแล้วตีโต้ฮะพืชดิเอาผักกินได้ยูเนาะใบกะทูา ไแล้วครับไปแล้วครับัดหนังเลยกัดกัดลโอ้นอนเสร็จเดเหมอาการแลยปรจอาหมีแหงาเลยเชรแพลังมาทันทีเลยได้ลูกพักบัวบุ้งได้ได้ นํน<ม>ากิในข้นนาวกินน้ำอิ่มแล้วก็ไปหาพักพอนบนนะเนี่ยละุะเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่อีกพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ก็มาขอบใจพี่น้องที่เข้ามาเป็นกำลังใจตลอดพี่น้องลาคลิปนี่ก็ลาไปก่อนบ๊นบายบาย